สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nnine วันนี้ก็มีเรื่องที่ปลาบปลื้มยินดีจะมาพูดด้วยกันทุกคนเลยคือแบบช่องมาถึง 500 ซับแล้ว 500 ซับใช่นะ 500 ซับ คือแบบ นะ ทั้งที่ช่องมันก็ไม่มีอะไรอ่ะ มันมีดังอยู่คลิปเดียวก็คือไอ้มวยไข่ตุง แต่ก็ขอบคุณที่ทุกคนติดตามกันมาด้วยนะครับ ดูไม่ดูไม่ว่ากันอันนี้ ผมทำมาเพื่อเป็นไดอารี่ ของช่วงชีวิตของมัธยมเท่านั้น แต่ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าช่วงชีวิตมหาลัยเนี่ยตั้งแต่ปีหนึ่งเลยเนี่ยตั้งแต่เข้าไปเลยเนี่ย ผมจะเปิดเป็นช่องใหม่หรือว่าจะแบบใช้ช่องเดิมนี่แหละ ลงคลิปทับไปเลย นั่นสิ จะทำเป็นแบบไหนดี เดี๋ยวขอเวลาตัดสินใจสักครู่นะครับ และเมื่อถึงตอนนั้นเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนะ ถึงแม้จะไม่มีคนดูก็เถอะ <laughs> เอาล่ะ see you have a nice day นะครับ เป็นวันที่ดีมีความสุขมากๆ แล้วก็ ไม่มีบ่าย เอาเป็นจ้านะ see you เจอกันนะครับผม โอ้ไฮ